ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะขึ้นใบชั้นที่3โซ่4นะคะตอนขึ้นงาน พลิกงานกลับค่ะ เสร็จแล้วก็ ควักด้านหน้า โซ่2มาเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เราก็จะมาขึ้นใบ3หลัก โซ่1หลักตรงกลาง โซ่1ซีกซ้ายเราก็ขึ้นใบ3หลักค่ะ ตามด้วยโซ่2เสร็จแล้วก็มาขึ้นขั้นลาย หลักแรกเราควักข้างหน้า โซ่1หลักที่2โซ่1ค่ะหลักที่3เราก็ควักด้านหน้าแบบนี้นะคะ จบลายแรกเสร็จแล้วเราก็ไปลายที่2นะคะ โซ่3มา ที่กิ่งแรกค่ะขึ้น3หลัก โซ่1ขึ้น1หลัก โซ่1ขึ้น3หลักที่กิ่งสุดท้ายค่ะกิ่งที่3ตามด้วยโซ่2ค่ะแล้วก็ ที่ขั้นลายเราก็ควักด้านหน้าหลักแรก โซ่1หลักที่2หลักที่3ค่ะควักด้านหน้า โซ่2นะคะ มาที่กิ่งแรกเราก็ขึ้น3หลักค่ะ โซ่1กิ่งที่2ขึ้น1หลัก โซ่1กิ่งที่3ขึ้นใบ3หลักค่ะ แล้วก็โซ่2ขั้นลายตอนจบค่ะ ควักด้านหน้าหลักแรก โซ่1หลักที่2เราก็แทงผ่านลงไป ในโซ่ที่3นับจากข้างล่างขึ้นมา ขึ้นโซ่4แล้วก็พลิกงานกลับนะคะ อันนี้ใบชั้นที่3แถวแรกนะคะ3หลัก เสร็จแล้วพลิกกลับค่ะแถวที่2ควักข้างหลังค่ะ โซ่1นะคะ แล้วก็ขึ้นใบให้ได้5หลัก แล้วก็โซ่1กิ่งตรงกลาง โซ่1ซีกซ้าย แล้วก็ขึ้นใบให้ได้5หลักค่ะพอมาโซ่1ขั้นลายนะคะ ควักข้างหลัง หลักที่2ค่ะ ขึ้นปกติ หลักที่3เราก็ควักข้างหลัง โซ่1นะคะ ใบลายที่2ค่ะ ขึ้น5หลักโซ่1ซีกซ้ายนะคะ ตรงนี้เราก็ขึ้น5หลักเหมือนกันโซ่1ค่ะ ที่ขั้นลายควักด้านหลังหลักแรก โซ่1หลักที่2โซ่1แล้วก็หลักที่3ควักด้านหลังโซ่1แล้วก็ขึ้นใบ5หลักนะคะ กิ่งตรงกลาง พอมาซีกซ้ายค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ ควัก ข้างหลังแล้วก็โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ตรงกับโซ่ที่3ค่ะ ขึ้นโซ่4มานะคะ เสร็จแล้ว แถวสุดท้ายของใบชั้นที่3นะคะ โซ่4แล้วก็ควักด้านหน้า โซ่1ค่ะ ตรงนี้ใบทั้งหมด5หลัก เราปลด1ครั้งค่ะ เก็บห่วงไว้ทั้งหมดเลย เสร็จแล้วก็ปลดทีเดียวรวมกัน โซ่2นะคะ กิ่งตรงกลางจะเตรียมขึ้นใบชั้นที่4ค่ะ หลักที่1หลักที่2หลักที่3แล้วก็โซ่2ค่ะ ใบนี้จะถูกปิดนะคะ5หลัก ปลดไว้1ครั้งหมดเลย เสร็จแล้วปลดทีเดียวรวมกัน แล้วก็โซ่1ควักข้างหน้า โซ่1ขึ้นตรงหลัก โซ่1แล้วก็ควักข้างหน้าอีกทีหนึ่ง 3ชั้นแล้วนะคะ พอชั้นที่4เราจะปิดใบเป็นแบบใบเดี่ยวแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราเป็นใบคู่อยู่ พอชั้นที่4ก็จะใบเดี่ยวตรงนี้ โซ่1มา5หลักค่ะ เราก็ปลด1ครั้งหมดทุกหลักนะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่2 1 2 3 ค่ะ โซ่2แล้วก็ขึ้นใบมานะคะ 5หลัก ค่ะ แล้วก็ปลดทีเดียวแบบนี้ค่ะ โซ่1แล้วก็ควักข้างหน้า โซ่1หลักที่2เราขึ้นปกตินะคะ หลักที่3ควักข้างหน้า ลายที่3ค่ะ ก็ โซ่1แล้วก็ควักมา ใบ5หลัก ปลดไว้แล้วเสร็จแล้วรวบทีเดียวนะคะ รวบทีเดียวแล้วก็โซ่2ขึ้นกิ่งมา3กิ่ง ทุกกิ่งขั้นด้วยโซ่1หมดนะคะ <coughs> ค่ะ โซ่1แล้วก็ควักด้านหน้า โซ่1ค่ะ หลักปิดก็นับจากข้างล่างขึ้นมา 1 2 3 ค่ะ ขึ้นที่โซ่ที่3ค่ะ เนี่ยค่ะ ใบชั้นที่3อันตัดคลิปก่อนนะคะ จะได้แบบดูง่ายๆหน่อย ก็คือใบที่1 ใบที่2 ใบที่3 เสร็จแล้วคลิปที่4ก็จะเป็นใบชั้นที่4ที่เป็นเรียวๆ1ใบเดี่ยวเนี่ยนะคะ เรียวๆตรงนี้